พี่น้อง สวยจริงๆ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง และเอฟซีทุกๆ ท่านเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดกับสาวจันแรมกับต้นตะลุยคือเก่าเด้อจ้า ไปเก็บกันเลย
ไป เอาไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้อง มื้อนี้สาวจันแรมกันนั่นละ เห็นไว้แล้วก็จั่งได้มาทักทายพี่ทักทายน้องเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งพี่น้อง
จ้ะ พี่น้อง จุ่มบักใหญ่เลยจ้า
จุ่มแรกแหกหมานพี่น้อง
มันหมาน มันหมานจ้า อีกหนึ่งจุ่มจ้า หนึ่งจุ่มจ้า เห็ดละโงกเหลืองจ้า สามจุ่ม จุ่มงามเลยพี่น้อง
เก็บมาแน่ล่ะพี่น้องนะ
โอ้ย จุ่มบักใหญ่เลยจ้า แดงไม่งามค่ะ
งามพี่น้อง
จ้า หนึ่งจุ่มจ้า เอาจ้า หมู่เดียวกันนะพี่น้อง หลายจุ่มจ้า นี่เด้ โอ้
น้อย
น้อยๆ นึงเนาะ
ก็บ่เห็น สาวจันแรมบ่เห็นพี่น้อง นี่พี่น้อง สวยๆ พี่น้อง
จ้า สองจุ่ม
แดดก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ย
แดดออก หมอกก็ลงอยู่เด้จ้า มื้อเช้านี่ หนึ่งจุ่มจ้า เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง เกิดอยู่ใกล้ๆ กันจ้า พี่น้อง สองจุ่มจ้ะ นี่จุ่มน้อยๆ หนึ่งบานจ้า หนึ่งบานจ้า งามๆ เลย
สีสันเริ่มสวยขึ้นมาแล้ว
หนึ่งบานจ้า อีกบานหนึ่งจ้า เห็ดแฝดจ้ะพี่น้อง
ออกติดกันพี่น้อง แฝดคนละฝา
จ้ะ บานน้อย พี่น้อง จูมบักใหญ่เลยจ้า เห็ดละโงก
อุ้ย บักใหญ่บักงามพี่น้องนะ
นี่จ้า อีกหนึ่งจุ่มจ้า โงกเหลืองหนึ่งจุ่มจ้า สวยๆ เลยมื้อนี้เห็ดพี่น้อง จ้า เห็ดเผิ้งขาวจ้า โอ้ ครับ อยากนอนเนาะพี่น้อง แมงเจาะ หนอนเจาะ
งามอยู่พี่น้อง บานหนึ่งพี่น้อง โอ้ย บานบักใหญ่บักงามพี่น้อง ขออภัยเด้อ ต้นตะลุยลืมเอามีดมาพี่น้อง บ่ได้เอามีดมานำ บ่ได้ปาดขาให้เบิ่งครับพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย เห็ดละโงกพี่น้อง โอ้ย ต้นตะลุยก็บ่ได้เอามีดมา ได้หลกไปให้สาวจันแรมปาดตีนเอาพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย งามแบบสองดอกสองจุ่มงาม เห็ดเผิ้งขาวครับพี่น้อง ดอกนี้ นี่สาวจันแรมปาดใส่กระต่าเด้อพี่น้อง ต้นตะลุยก็ลืมคักลืมแน่มื้อนี้
ลืมมีด น้อง จุ่มบักใหญ่เลย
งามเลยจ้ะ
พี่น้อง เกิดหม่องอันนี้ หม่องสั้นๆ อย่าโขดหิน พี่น้อง สวยจริงๆ
สวยเลยพี่น้องเอ้ย
หนึ่งจุ่มจ้า หนึ่งบาน หนึ่งบานจ้า พี่น้อง อุ้ย
งาม
งามค่ะพี่น้อง ขาไหม สีชมพูอองตอง
งาม
เห็ดเผิ้งนกยูงจ้า จุ่มจ้า จุ่มจ้า โอ้ จุ่มนี่งามเนาะ พุ้นน่ะ ขาแม่
สวยพี่น้อง
โอ้ โอ้ จุ่มหนึ่งจ้า เห็ดแดง บานน้อยจ้ะ จ้ะ ดอกแตกคือจั่งดอกไม้แหละพี่น้อง อีกหนึ่งบาน หนึ่งบานจ้า โอ้ย นี่ เห็ดละโงกขาว จุ่มบักใหญ่เลยจ้า
งามๆ อยู่เด้พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เนาะ
อีกหนึ่งจุ่มจ้า โอ้ย จุ่มบักใหญ่เลยพี่น้อง จ้า พี่น้อง ใบไม้กก
<laughs>
บักหนาเลย
เบิ่งบ่ดีบ่ค่อยเห็นพี่น้อง นี่ยังสิเฒ่า บ่ได้ดอก พี่น้อง เอาไว้เป็นเสื้อ ปิดไว้
พี่น้อง งามเลยจ้ะ นะพี่น้อง หนึ่งดอกจ้า วาย
ผุเบิดเลยพี่น้อง
ขาผุแต่ว่าดอกยัง
ได้แต่ดอก
นี่
แต่จีน้อยๆ
แต่จีแหม
สวยๆ พี่น้อง โอ้ แดงครึ่งพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย หักละดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ ดอกหนึ่งใน ได้สองดอกครับพี่น้อง มันบาน คนบ่ขึ้นมาที่ใดบุพี่น้อง นี่พี่น้อง อีกบานหนึ่ง นี่พี่น้อง เอ้ย ดอกหนึ่ง แต่มันบานเลยเนาะ จูมมัน เออ จีมันเนาะ จูมดอกพี่น้อง นี่จี อู้ย เห็นบ่ เน่าพี่น้อง คนคือสิบ่ขึ้นมาดอกพี่น้อง นี่พี่น้อง จูมมันพี่น้อง โอ้ ขาอยู่เลิกพี่น้องนี่ บ่ได้ปาดตีนเด้อพี่น้อง <laughs> มีดบ่มีพี่น้อง กำลังมาฮอดกะต่าพี่น้อง เห็ดหลุดมือดอกหนึ่งแตก อยู่ไกลกันพี่น้อง กับสาวจันแรมวันนี้ สาวจันแรมปาดตีนใส่ตะกร้าก่อน พี่น้อง อัปเดตสวยๆ พี่น้อง พี่น้อง เห็ดเผิ้งนกยูงสองดอก จีนอยู่ข้างหน้านี่พี่น้อง จีนิดหน่อยมันงามๆ สาวจันแรมเก็บบานจักหน่อยเลยพี่น้อง นี่ จีมันงามๆ เด้อพี่น้อง โอ้ย เผิ้งนกยูงพี่น้อง
บานจ้า โอ้ คือสิเฒ่าแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> หนังหยาบ โอ้ พี่น้อง เผิ้งจ้า
ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง งาม
ๆ มาปาดหม่องเน่ามันออกก่อนนะพี่น้อง
แต่ว่าก็สีออกสีเทาแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็พอล้างแกงได้อยู่
โอ้ ตะกร้าอยู่ทางลุ่มนะพี่น้อง ดอกนี่งามอยู่
สาวจันแรมเก็บอยู่เทิงเด้อพี่น้อง มันอยู่เทิงอันโศกน้ำพี่น้อง เดี๋ยวลุยสิถ่ายมันนะ เป็นโศกน้ำเลยพี่น้อง ดอกหนึ่ง งามเลย
ค่ะพี่น้อง หวานนี่นี่เนาะ
สาวจันแรมสิลงสูตรใดเด้อพี่น้อง
บ่ลงเด้อ ย่างขึ้นได้เด้อนี่
พี่น้อง ใส่ตะกร้า คือสิได้พาพี่พาน้องลงเมือแล้วเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดเผิ้งสามดอกว่าหั่นแล้วๆ เนาะ
โอ้ย ไป หิวข้าวแล้วล่ะ
พี่น้อง แดดก็ออกเร็วๆ พี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนแดดอะ ไป พุ่นสาวจันแรมย่างขึ้นดอยไปแล้วพี่น้องพุ่น เดี๋ยวต้นตะลุยก็สิย่างนำก้น ไปพ้อกันอยู่รถพุ่นเด้อพี่น้อง ไป ครับพี่น้อง ต้นตะลุยกับสาวจันแรมก็มาฮอดรถแล้วเด้อพี่น้อง สิพากันกลับแล้วเนาะ จังได๋มื้อนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องก่อนเด้อพี่น้อง ก่อนสิลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ต้นตะลุย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนำพี่น้อง ได้พ้อได้ชมคลิปใหม่ๆจากต้นตะลุยกับสาวจันแรมเด้อพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้ครับ เบิ่งยอดมื้อนี้ สวยๆอยู่พี่น้อง จังได๋ต้นตะลุยก็ลาก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ
จ้า